สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Mommykook นะคะ หรือว่าครูกุ๊กนะคะ วันนี้กุ๊กจะมีท่านะคะ2ท่าช่วยในเรื่องลดอาการบาดเจ็บของใต้ฝ่าเท้า หรือใครที่มีปัญหาเท้าแบนนะคะ ก็สามารถนำไปฝึกได้เดี๋ยวเรามาดูท่าที่1กันเลยค่ะเลยนะคะ เริ่มจากให้เรายืนขากว้างประมาณเท่าช่วงสะโพกของเราค่ะแบบนี้นะคะ ตรงๆ ก่อนที่เราจะทำให้เราเก็บหน้าท้องของเราก่อน ก็คือหน้าท้องนิ่งนะคะ แล้วก็หลังไม่แอ่น ให้เราเก็บท้องเสร็จแล้วเราเกร็งก้นนิดนึง ให้ แกนกลางของเราอะค่ะ แข็งแรงไว้ไม่ขยับไปขยับมานะ ล็อกไว้เลย ค่ะ ยกแขนสองข้างขึ้นด้านบน พนมมือนะคะ หรือใครจะไม่ถนัดพนมมือนะคะ อาจจะเอาไว้ตรงที่หน้าอกก็ได้นะ ถ้าเรายกขึ้นบ่อยๆ อาจจะเมื่อยหัวไหล่และจะไม่ไหว ก็ให้เอามือมาไว้ตรงหน้าอกนะคะ หายใจเข้า หายใจออกให้เราเขย่งเท้าขึ้น ค่ะ หายใจเข้าให้วางส้นเท้าลง หายใจออกเขย่งเท้าขึ้น หายใจเข้าวางส้นเท้าลง หายใจออกเขย่งเท้าขึ้น หายใจเข้าลดส้นเท้าลง หายใจออกเขย่งเท้าขึ้น เก็บหน้าท้องดีๆ หายใจเข้าเวลาวางส้นเท้าวางให้เบา ขึ้นช้าๆ ให้สูงที่สุด กดนิ้วโป้งดีๆนะคะ วางส้นเท้าลงให้เบา หายใจเข้า ขึ้น หายใจออก วาง หายใจเข้า ขึ้น หายใจออก วาง หายใจเข้าอีกหนึ่งรอบ ยกขึ้น หายใจออก และค้างไว้นิดนึง 4 ลมหายใจ 3 2 1 และค่อยๆวางส้นเท้าลงนะคะ ผ่อนคลาย ค่ะ เป็นยังไงบ้าง รู้สึกว่าเมื่อยเนาะ พอทำหลายๆครั้งนะคะ เมื่อยด้วย รู้สึกร้อนที่เท้าที่น่องนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ เรากำลังใช้กล้ามเนื้อส่วนนี้อยู่เพื่อสร้างมันให้แข็งแรงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูท่าที่2กันเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปในท่าที่2นะคะ จะเป็นท่าต้นไม้ ก็คือเป็นการทรงตัวเหมือนเดิมค่ะ ยังใช้หลักการเดิมก็คือเกร็งหน้าท้อง เกร็งสะโพกไว้ แกนกลางให้แข็งแรงมากที่สุด อย่าให้โยกนะคะ เริ่มที่ขาข้างขวายืน เวลาเรายืนขาเดียวค่ะ เข่าจะไม่เกร็งเกินไป อันนี้คือเกร็งเกินไป นะคะ ยืนนานๆอาจจะกลายเป็นว่าเจ็บเข่าแทนนะคะ ข้อมันชนกัน ค่ะ ให้เราหย่อนข้อไว้หลวมๆนิดนึง แต่ไม่ได้ถึงกับงอเข่า ค่ะ พนมมือที่ตรงกลางก็ได้ หรือจะเหยียดขึ้นก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้ ค่ะ ให้เอาขาข้างซ้ายเนี่ย ออปชันแรก เอา ฝ่าเท้ามาวางไว้ที่ข้อเท้า สำหรับคนที่ยังยกขึ้นสูงไม่ได้นะคะ หรือถ้าใครสูงได้ยกเลยขึ้นมานิดนึง ใช้มือช่วยจับ ตรงนี้เลย ตรงต้นขาด้านใน ค่ะ ให้เราเปิดเข่าข้างซ้ายออก นะคะ ลำตัวยังหันมาทางด้านหน้าเหมือนเดิมไม่บิดเบี้ยว ค่ะ เราจะค้างไว้ประมาณ4ลมหายใจ ถ้าไม่ไหวคลายก่อน ถ้าล้มกลับมาทำใหม่จนกว่าจะครบ8ลมหายใจนะคะ มาค่ะ สายตามองตรงไปทางด้านหน้า ค่ะ อีกนิดนึง อีก4ลมหายใจ อย่าลืมเก็บหน้าท้องด้วยนะคะ 3 กดฝ่าเท้าให้แน่นๆเลย 2 1 และก็คลายนะคะ ลดเท้าลงนะคะ ค่ะ ขยับขานิดนึง เป็นไงบ้างคะ รู้สึกร้อนๆ เมื่อยๆ ที่ขาข้างขวานะคะ แค่ยืนเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ เมื่อยได้ โอเคค่ะ เรามาดูข้าง อีกข้างนึงท่าต่อไปกูหันด้านข้างให้ จะได้รู้สึกว่าจะได้เห็นในมุมมองทางฝั่งด้านข้างด้วยนะคะ ค่ะ พนมมือที่อก มองตรงไปทางข้างหน้า ยกขาข้างขวาขึ้นมา ค่ะ ถ้าไม่ได้เอาไว้ตรงข้อเท้าได้เลย ค่ะ สะโพกตรงและนิ่ง เปิดเข่าให้มากที่สุด ค่ะ ค้างไว้ 8 ลมหายใจนะ ใครไม่ไหวล้ม ก็กลับมาทำใหม่นะคะ ทำหลายๆรอบเลยค่ะ กล้ามเนื้อจะค่อยๆแข็งแรงขึ้น การค้างก็จะค้างได้นานมากขึ้น อีก 4 ลมหายใจค่ะ ผ่อนคลายหัวไหล่ 3 2 1 และคลายนะคะ ลดขาขวาลง ปล่อยมือลงนะคะ ขยับขาเช็คไปมานิดนึง หมุนหัวไหล่เบาๆ ค่ะ และนี่เป็น2ท่านะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย แล้วก็เจอกับกุ๊กใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ